こんばんは。めっちゃ大好きですね。本当綺麗になった。ありがとうございます。
คลิปนี้นะคะก็จะมาให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับ CaHa ค่ะ ก็บอกเลยว่ามันเป็นสารที่ปลอดภัยผ่าน อย.ค่ะ เป็น Product จากอเมริกาด้วยผลิตภัณฑ์ Radiesse และ Radiesse Plus นะคะ แล้วก็ที่กำลังจะมาใหม่ล่าสุดก็คือตัว Harmonica ค่ะ แต่ละตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องอะไรนะคะ ก็พูดคำรวมของ CaHa ก่อน ตัว CaHa เองเนี่ยช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เราสามารถฉีดเติมเต็มได้ เมื่อฉีดแบบถูกวิธีโดยแพทย์ที่มีประสบการณ์นะคะ ก็จะช่วยจัดโครงหน้าได้ด้วยค่ะ มันช่วยเรื่องสร้างกรอบหน้า เพิ่มการสร้างคอลลาเจน เพิ่มความอ่อนเยาว์ให้กับใบหน้า ใครที่กำลังสนใจเติมเต็มยกกระชับด้วยตัวยาที่ไม่ต้องใช้หลาย ๆ ตัว ก็บอกเลยว่า CaHa เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่ช่วยให้คนไข้ดูดี ดูเด็ก แล้วก็ดูเติมเต็ม แล้วก็ยกกระชับพร้อมจัดกรอบหน้าเป็นทางเลือกที่ถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ